ชื่นชมตัวเองทุกวันเพื่อชีวิตที่ดีขึ้น ฉันตื่นเช้าทุกวัน ฉันอ่านหนังสือทุกวัน ฉันทำงานสำเร็จและมีประสิทธิภาพ ฉันรักตัวเอง ฉันให้อภัยตัวเองและผู้อื่น ฉันมีความสามารถในการทำงานได้อย่างดีมีประสิทธิภาพ ฉันมองโลกในแง่บวก ฉันสรรเสริญคนรวย ฉันมีความสุขได้ทุกๆสถานการณ์ ฉันรู้สึกดีกับตัวเอง ฉันสามารถปลดปล่อยพลังงานลบออกไปจากชีวิตของฉันได้ตลอดเวลา เป็นคนดีมีแรงบันดาลใจในทุกๆวัน ฉันคิดบวกในทุกๆสถานการณ์ ฉันเป็นคนอารมณ์ดี มีความสุขทุกเวลา ฉันเติมเต็มพลังงานบวกให้กับตัวเองเสมอ ฉันมีความคิดที่ดี มีการพัฒนาไอเดียในการทำงานและการใช้ชีวิต จิตใจของฉันสุขสงบ ฉันเป็นคนที่มีเสน่ห์และสง่างาม มีวาจาไพเราะน่าฟัง มีความคิดสร้างสรรค์ ช่วยเหลือแบ่งปันผู้คนจากสิ่งเล็กๆใกล้ตัว ฉันมีแรงบันดาลใจที่ยอดเยี่ยม จากครอบครัวและคนที่ฉันรัก และเพื่อนๆที่เป็นกัลยาณมิตรที่ดีของฉัน ฉันเชื่อใจตัวเอง ฉันเป็นคนตรงต่อเวลา ฉันเป็นคนเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ และมีน้ำใจ ฉันเป็นคนร่าเริง จิตใจดี มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี พูดจาดี ฉันเป็นคนที่มีเสน่ห์ ชาญฉลาด ฉันมีสติ สัมปชัญญะที่ยอดเยี่ยม ฉันเป็นผู้บริหารเงินได้อย่างยอดเยี่ยม ฉันเห็นคุณค่าของเงิน ฉันเป็นคนมีวินัย และเรียนรู้สิ่งใหม่ๆอยู่เสมอ ฉันเป็นคนริเริ่มสร้างสรรค์สิ่งที่ดีงาม ฉันเป็นคนกตัญญูรู้คุณ ขอบคุณตัวเองที่เข้มแข็ง และก้าวข้ามความท้าทายใดๆ มาได้ทุกๆสถานการณ์ ฉันเชื่อมั่นในตัวเอง ฉันมุ่งมั่นกล้าหาญ อดทน ฉันเรียนรู้อยู่เสมอ ฉันมีพลังงานไร้ขีดจำกัด ฉันทำได้ทุกอย่างตามที่ใจฉันต้องการ ฉันมุ่งมั่น กล้าหาญ ปัญหาและอุปสรรคที่ผ่านเข้ามาเพื่อทำให้ชีวิตของฉันดีขึ้นและมากขึ้นเรื่อยๆ ฉันเป็นผู้สร้างชีวิตของฉันเอง ฉันเกิดมาเพื่อประสบความสำเร็จเท่านั้น ฉันมีแรงจูงใจและมีพลังงานสูง มีสภาวะจิตใจที่แข็งแกร่ง มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง และสิ่งที่ฉันลงมือทำเป็นประโยชน์กับผู้คนมากมายบนโลกใบนี้ ชีวิตของฉันสมบูรณ์แบบที่สุด ชีวิตของฉันราบรื่น ฉันประสบความสำเร็จทุกๆด้าน ฉันรักตัวเอง ฉันศรัทธาในตัวเอง ฉันเห็นโอกาสอยู่รายรอบตัวฉันทุกสถานการณ์ ฉันมีคุณค่า ฉันคู่ควร สิ่งที่ฉันต้องการเกิดขึ้นกับฉันเสมอ ความเชื่อของฉันทำให้ฉันเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมในทางที่ดีขึ้น ฉันสามารถสร้างสรรค์ชีวิตของฉันให้สมบูรณ์แบบได้อย่างง่ายดาย ขอบคุณตัวฉัน ขอบคุณ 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 ฉันมีสติสัมปชัญญะที่ยอดเยี่ยม ฉันเป็นผู้บริหารเงินได้อย่างยอดเยี่ยม ฉันเห็นคุณค่าของเงิน ฉันเป็นคนมีวินัย เรียนรู้สิ่งใหม่ๆอยู่เสมอ ฉันเป็นคนริเริ่มสร้างสรรค์สิ่งที่ดีงาม ฉันเป็นคนกตัญญูรู้คุณ ขอบคุณตัวเองที่เข้มแข็ง ที่ก้าวข้ามความท้าทายใดๆ มาได้ทุกๆสถานการณ์ ฉันมุ่งมั่นกล้าหาญ อดทน เรียนรู้อยู่เสมอ ฉันให้อภัยตัวเองและผู้อื่น ฉันสรรเสริญคนรวย ฉันมีความสุขได้ทุกๆสถานการณ์ ฉันรู้สึกดีกับตัวเอง ฉันสามารถปลดปล่อยพลังงานลบออกไปจากชีวิตของฉันได้ตลอดเวลา ฉันเป็นคนดี มีแรงบันดาลใจในทุกๆวัน ฉันมีแรงบันดาลใจที่ยอดเยี่ยมจากครอบครัวที่ฉันรัก เพื่อนๆที่เป็นกัลยาณมิตรที่ดี ฉันมีพลังงานไร้ขีดจำกัด ฉันทำได้ทุกอย่าง ฉันเติมเต็มพลังงานบวกให้กับตัวเองเสมอ ฉันมีความคิดที่ดี มีการพัฒนาไอเดียในการทำงานและการใช้ชีวิต จิตใจของฉันสุขสงบ ฉันตื่นเช้าทุกวัน อ่านหนังสือทุกวัน ฉันทำงานสำเร็จและมีประสิทธิภาพ ฉันเชื่อใจตัวเอง และฉันก็เป็นคนตรงต่อเวลา เป็นคนเอื้อเฟื้อ มีน้ำใจ ฉันเป็นคนดี มีแรงบันดาลใจในทุกๆวัน ฉันเป็นผู้สร้างชีวิตของฉันเอง ฉันเกิดมาเพื่อประสบความสำเร็จเท่านั้น ฉันมีสภาวะจิตใจที่แข็งแกร่ง มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง ฉันประสบความสำเร็จทุกๆด้าน ชีวิตของฉันราบรื่น ประสบความสำเร็จ ฉันเห็นโอกาสอยู่รายรอบตัวฉัน ทุกๆสถานการณ์ ฉันมีคุณค่า ฉันคู่ควร สิ่งที่ฉันต้องการเกิดขึ้นกับฉันเสมอ ฉันสามารถสร้างสรรค์ชีวิตของฉันให้สมบูรณ์แบบได้อย่างง่ายดาย ฉันตื่นเช้าทุกวัน ฉันอ่านหนังสือทุกวัน ฉันทำงานสำเร็จและมีประสิทธิภาพ ฉันเชื่อใจตัวเอง ฉันเป็นคนตรงต่อเวลา ฉันเป็นคนเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ และมีน้ำใจ ฉันเป็นคนร่าเริง จิตใจดี มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี พูดจาดี ฉันเป็นคนที่มีเสน่ห์ ชาญฉลาด ฉันมีสติ สัมปชัญญะที่ยอดเยี่ยม ฉันเป็นผู้บริหารเงินได้อย่างยอดเยี่ยม ฉันเห็นคุณค่าของเงิน ฉันเป็นคนมีวินัย และเรียนรู้สิ่งใหม่ๆอยู่เสมอ ฉันเป็นคนริเริ่มสร้างสรรค์สิ่งที่ดีงาม ฉันเป็นคนกตัญญูรู้คุณ ขอบคุณตัวเองที่เข้มแข็ง และก้าวข้ามความท้าทายใดๆ มาได้ทุกๆสถานการณ์ ฉันเชื่อมั่นในตัวเอง ฉันมุ่งมั่นกล้าหาญ อดทน ฉันเรียนรู้อยู่เสมอ ฉันรักตัวเอง ฉันให้อภัยตัวเองและผู้อื่น ฉันมีความสามารถในการทำงานได้อย่างดีมีประสิทธิภาพ ฉันมองโลกในแง่บวก ฉันสรรเสริญคนรวย ฉันมีความสุขได้ทุกๆสถานการณ์ ฉันรู้สึกดีกับตัวเอง ฉันสามารถปลดปล่อยพลังงานลบออกไปจากชีวิตของฉันได้ตลอดเวลา เป็นคนดี มีแรงบันดาลใจในทุกๆวัน ฉันคิดบวกในทุกๆสถานการณ์ ฉันเป็นคนอารมณ์ดี มีความสุขทุกเวลา ฉันเติมเต็มพลังงานบวกให้กับตัวเองเสมอ ฉันมีความคิดที่ดี มีการพัฒนาไอเดียในการทำงานและการใช้ชีวิต จิตใจของฉันสุขสงบ ฉันเป็นคนที่มีเสน่ห์และสง่างาม มีวาจาไพเราะ น่าฟัง มีความคิดสร้างสรรค์ ช่วยเหลือแบ่งปันผู้คนจากสิ่งเล็กๆใกล้ตัว ฉันมีแรงบันดาลใจที่ยอดเยี่ยม จากครอบครัวและคนที่ฉันรัก และเพื่อนๆที่เป็นกัลยาณมิตรที่ดีของฉัน ฉันมีพลังงานไร้ขีดจำกัด ฉันทำได้ทุกอย่างตามที่ใจฉันต้องการ ฉันมุ่งมั่น กล้าหาญ ปัญหาและอุปสรรคที่ผ่านเข้ามาเพื่อทำให้ชีวิตของฉันดีขึ้นและมากขึ้นเรื่อยๆ ฉันเป็นผู้สร้างชีวิตของฉันเอง ฉันเกิดมาเพื่อประสบความสำเร็จเท่านั้น ฉันมีแรงจูงใจและมีพลังงานสูง มีสภาวะจิตใจที่แข็งแกร่ง มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง และสิ่งที่ฉันลงมือทำเป็นประโยชน์กับผู้คนมากมายบนโลกใบนี้ ชีวิตของฉันสมบูรณ์แบบที่สุด ชีวิตของฉันราบรื่น ฉันประสบความสำเร็จทุกๆด้าน ฉันรักตัวเอง ฉันศรัทธาในตัวเอง ฉันเห็นโอกาสอยู่รายรอบตัวฉันทุกสถานการณ์ ฉันมีคุณค่า ฉันคู่ควร สิ่งที่ฉันต้องการเกิดขึ้นกับฉันเสมอ ความเชื่อของฉันทำให้ฉันเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมในทางที่ดีขึ้น ฉันสามารถสร้างสรรค์ชีวิตของฉันให้สมบูรณ์แบบได้อย่างง่ายดาย ขอบคุณตัวฉัน ขอบคุณ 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 ฉันมีสติสัมปชัญญะที่ยอดเยี่ยม ฉันเป็นผู้บริหารเงินได้อย่างยอดเยี่ยม ฉันเห็นคุณค่าของเงิน ฉันเป็นคนมีวินัย เรียนรู้สิ่งใหม่ๆอยู่เสมอ ฉันเป็นคนริเริ่มสร้างสรรค์สิ่งที่ดีงาม ฉันเป็นคนกตัญญูรู้คุณ ขอบคุณตัวเองที่เข้มแข็ง ที่ก้าวข้ามความท้าทายใดๆ มาได้ทุกๆสถานการณ์ ฉันมุ่งมั่นกล้าหาญ อดทน เรียนรู้อยู่เสมอ ฉันให้อภัยตัวเองและผู้อื่น ฉันสรรเสริญคนรวย ฉันมีความสุขได้ทุกๆสถานการณ์ ฉันรู้สึกดีกับตัวเอง ฉันสามารถปลดปล่อยพลังงานลบออกไปจากชีวิตของฉันได้ตลอดเวลา ฉันเป็นคนดี มีแรงบันดาลใจในทุกๆวัน ฉันมีแรงบันดาลใจที่ยอดเยี่ยมจากครอบครัวที่ฉันรัก เพื่อนๆที่เป็นกัลยาณมิตรที่ดี ฉันมีพลังงานไร้ขีดจำกัด ฉันทำได้ทุกอย่าง ฉันเติมเต็มพลังงานบวกให้กับตัวเองเสมอ ฉันมีความคิดที่ดี มีการพัฒนาไอเดียในการทำงานและการใช้ชีวิต จิตใจของฉันสุขสงบ ฉันตื่นเช้าทุกวัน อ่านหนังสือทุกวัน ฉันทำงานสำเร็จและมีประสิทธิภาพ ฉันเชื่อใจตัวเอง และฉันก็เป็นคนตรงต่อเวลา เป็นคนเอื้อเฟื้อ มีน้ำใจ ฉันเป็นคนดี มีแรงบันดาลใจในทุกๆวัน ฉันเป็นผู้สร้างชีวิตของฉันเอง ฉันเกิดมาเพื่อประสบความสำเร็จเท่านั้น ฉันมีสภาวะจิตใจที่แข็งแกร่ง มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง ฉันประสบความสำเร็จทุกๆด้าน ชีวิตของฉันราบรื่น ประสบความสำเร็จ ฉันเห็นโอกาสอยู่รายรอบตัวฉัน ทุกๆสถานการณ์ ฉันมีคุณค่า ฉันคู่ควร สิ่งที่ฉันต้องการเกิดขึ้นกับฉันเสมอ ฉันสามารถสร้างสรรค์ชีวิตของฉันให้สมบูรณ์แบบได้อย่างง่ายดาย ขอบคุณตัวฉัน ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณ